สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องว่า 4 ข้อควรระวังนะครับ เมื่อนำรถไปล้างตามปั้มน้ำมันนะครับผม ชีวิตเร่งรีบของคนทำงานในปัจจุบันนะครับ ส่งผลให้คนส่วนใหญ่นะเลือกใช้บริการล้างรถข้างนอกนะครับ แทนที่จะลงมือล้างด้วยตัวเองนะหากเป็นร้านล้างรถชื่อดังนะครับ ที่เรียกเก็บค่าบริการสูงๆนะ ส่วนมากก็วางใจได้ในเรื่องของความสะอาด และการดูแลเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้สะอาดเอี่ยมอ่องสมกับราคาที่เรียกเก็บบริการนะครับแต่สำหรับร้านล้างรถเล็กๆนะครับผม ประเภทค่าบริการนะครับ อาจจะไม่ถึง100หรือ 100 บาทนิดๆนะครับผมก็ใช่ว่าจะไม่ได้มาตรฐานเสมอไปนะ ร้านที่วางใจได้ก็มีให้เห็นอยู่ไม่น้อยนะครับ แต่มักพบปัญหาว่ามีรถเข้าไปใช้บริการค่อนข้างจะมากนะครับผมทำให้การดูแลรถแต่ละคันนะครับ อาจจะไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับจึงมีวิธีสังเกตร้านล้างรถที่ดีและประหยัดมาฝากกันครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หนึ่งเลยนะครับผม น้ำยาล้างรถ น้ำยาล้างรถโดยทั่วไปนะครับ มีให้เลือกหลายเกรดหลายราคานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมต้นทุนของร้านล้างรถแต่ละร้านนะครับผม ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ มักไม่เป็นอันตรายต่อสีรถนะ แต่หากเจอร้านล้างรถที่ใช้น้ำยาผิดประเภทนะครับ เช่น ใช้น้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกอะไรแบบนี้นะ อันเนี้ยเป็นอันตรายต่อสารเคลือบสีรถอย่างแน่นอนเลยครับ เจอแบบนี้ก็เลี่ยงให้ไกลเลยนะครับผม 2 ครับ ล้างฟองน้ำดีหรือยัง อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าร้านล้างรถราคาประหยัดเนี่ยมักมีลูกค้าเวียนมาใช้บริการเยอะ ดังนั้นนะครับ การล้างคราบสบู่จึงอาจทำให้ไม่เกลี้ยงเท่าที่ควร เนื่องจากฟองน้ำอาจเข้าไปอยู่ในซอกหลืบของตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสีรถและชิ้นส่วนที่เป็นยางหรือพลาสติกได้นะครับ หากพบว่ารถนะครับยังถูกล้างไม่เกลี้ยง ก็ควรให้พนักงานล้างจนสะอาดก่อนใช้ผ้ามาเช็ดนะครับ 3ครับผมคุณภาพและความสะอาดของผ้าเช็ดรถนะ ความสะอาดของผ้าเช็ดรถนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากต่อสีรถนะ เพราะผ้าที่มีสิ่งสกปรกติดอยู่นะครับทำให้รถเป็นรอยได้ง่าย อย่างน้อยนะครับ ถ้าเห็นว่าพนักงานทำผ้าตกพื้นนะครับ ก็ไม่ควรนำมาเช็ดรถต่อทันทีนะ อีกทั้งยังควรดูว่าผ้าที่ใช้เนี่ยเหมาะสำหรับเช็ดรถ ไม่แข็งจนเกินไปทำให้รถเป็นรอยได้นะครับ 4 ครับ การเก็บรายละเอียด ควรตรวจสอบการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกก็คือควรล้างให้สะอาดทุกจุด ส่วนภายในนะครับ ต้องดูดฝุ่นให้เกลี้ยง ซักพรมจนสะอาดดี ใช้น้ำยาเคลือบที่ได้มาตรฐาน ไม่ทำให้ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกแตกกรอบในอนาคต สรุปเลยนะครับผม วิธีการที่บอกไปเบื้องต้นนะ ก็เป็นการตรวจสอบร้านล้างรถไม่ว่าจะถูกหรือแพงนะครับ การใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ก็จะช่วยถนอมรถคันโปรดให้ดูเหมือนใหม่อยู่เสมอนะครับผม การสังเกตก็ไม่ยากหรอก เราเข้าไปใช้บริการแค่ครั้งเดียวอ่ะ เราลองมองดูเราก็รู้แล้วล่ะว่าร้านนี้ล้างดีไม่ดีใช่ไหมครับผม ถ้าไม่ดีเราก็แค่ไม่ต้องกลับมาใช้บริการใหม่ถูกไหมแต่ถ้าเกิดร้านไหนล้างดีจริงใช่ไหมเราก็กลับมาใช้บริการก็เท่านั้นเองนะครับผมคิวอาจจะนานหน่อยนะ เพราะราคาที่ไม่แพงนะครับ เพื่อนๆก็ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผมยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ